ใครที่ต้องการโน้ตบุ๊กสายทำงานนะครับ ตัดต่อโหดๆ ออกแบบ ทรี ดี ใช้โปรแกรมพวก SketchUp นะครับ แต่ว่าไม่ต้องการโน้ตบุ๊ก gaming ต้องขอเป็นแบบสายทำงานจ๋าๆเลยมีไหม รอบนี้นะครับ เอ็ม เอส ไอ ออกมาเรียบร้อย นี่คือเจ้า MSI Stealth A สิบหก เอ ไอ นะครับ ที่ผมบอกเลยนะครับว่าเครื่องนี้ขุมพลัง Ryzen ตัวโหดที่เป็นตัว Ryzen เอ ไอ เก้า สามเจ็ดศูนย์ เอช เอ็กซ์ มันจะเทพขนาดไหนไปดูกันครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT นะครับ หลายๆคนเนี่ยน่าจะได้ติดตามผมแล้วก็ดูผมทางออนไลน์ทาง Facebook YouTube อะไรต่างๆ มาเยอะแยะมากมาย แล้วก็น่าจะรู้ว่าผมเนี่ยโน้ตบุ๊กส่วนตัวก็ได้มีการปรับเปลี่ยนการเทรดในส่วนของตัวโน้ตบุ๊กไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ ซี พี ยู ในปีนี้ที่ผมเลือกใช้งานเนี่ยก็ต้องเป็นตัว Ryzen เอ ไอ นะครับที่เป็นตัวรหัส เก้า เอช เอ็กซ์ สามเจ็ดศูนย์ ซึ่งทำไมผมถึงเปลี่ยนมาเป็น ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยอย่างแรกเลย หนึ่ง โคตรประหยัดไฟ สอง เลยไม่ร้อน สาม เลยนะครับมันแรงมากเรียกได้ว่าน่าจะแรงแบบน่าสนใจใช้คำพูดว่าแรงแบบน่าสนใจมากๆในปี สองพันยี่สิบสี่ เลยละกันนะครับ แล้วก็ล่าสุดตอนนี้มีหลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้อหลายๆค่ายเริ่มเอามาใช้งานกันเยอะมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นเจ้าตัว เอ็ม เอส ไอ ตัวนี้นะครับที่มาอยู่ข้างผมตัวนี้เนี่ยผมบอกตรงครับว่ามันใส่มาเรียบร้อยแถมตีบวกกับการ์ดจอที่เป็นตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ แล้วเครื่องตัวนี้นะครับได้หน้าจอแบบ Mini LED ที่สีเนี่ยโคตรตรงนะครับในระดับ DCI-P3 ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันทำให้แบบว่าน่าใช้งานมากๆนะครับก็เครื่องตัวนี้เหมาะสำหรับสายทำงานจริงจังเลย ไม่ใช่ว่าแบบขอโน้ตบุ๊ก gaming ที่เอาไปทำงานได้ไหมนะครับบางทีเนี่ยโน้ตบุ๊ก gaming มันก็หนักจนเกินไปใช่ไหมเครื่องตัวนี้สเปคที่เพื่อนๆได้ยินนะครับน้ำหนักรวมของเขาเนี่ยเพียงแค่ สองจุดหนึ่ง กิโลเท่านั้นครับแล้วก็ความบางของตัวเครื่องไม่ถึง สอง เซนนะครับอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้า มิลนะครับก็ตีไป สอง เซนก็ได้นะครับซึ่งพอร์ตต่างๆการเชื่อมต่ออะไรต่างๆเนี่ยให้มาแบบสำหรับคนทำงานจริงๆให้มาค่อนข้างครบนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแจ็ค สามจุดห้า มิลนะครับที่เอาไว้เชื่อมต่อหูฟังไมโครโฟนหรือจะเป็นในส่วนของตัวพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับที่รองรับแบบ สี่สิบ กิก อันนี้ก็เรียกว่าน้องๆ Thunderbolt ใช้งานได้เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ยู เอส บี Type A นะครับที่มีมาให้อีกหนึ่งช่องนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรูชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยก็จะมีมาอีกหนึ่งรูด้วยกันตรงนี้นะครับพร้อมทั้งในส่วนของตัวรูระบายความร้อนมีช่องระบายความร้อนมาให้ด้านขวามือนะครับส่วนทางด้านหลังตัวนี้ดีไซน์ดูโฉบเฉี่ยวอันนี้ค่อนข้างชอบเลยก็คือมีช่องระบายความร้อนซ้ายขวาแต่ว่าในส่วนของตัวตรงกลางเนี่ยครับก็จะมีเขียนชื่อรุ่นของตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้เอาไว้นะครับพอร์ตด้านซ้ายมือครับมันเอาใจสำหรับคนทำงานจริงๆนะครับคือเขารู้ว่าบางคนเอาไปทำงานอาจจะไม่ได้ออกแบบ ทรี ดี กราฟิกก็ได้อาจจะเอาไปทำ live stream หรืออะไรต่างๆต้องใช้อินเทอร์เน็ตจริงจังก็จะมีในส่วนของตัวพอร์ตแลนนะครับที่เป็นพอร์ตแลน อาร์ เจ สี่สิบห้า ความเร็วตัวนี้ สองจุดห้า กิกนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัว ยู เอส บี Type A พร้อมทั้งรูระบายความร้อนเรียกได้ว่าการระบายความร้อนเครื่องนี้ให้มาแบบค่อนข้างจัดเต็มมากไม่ต้องห่วงว่าใช้งานแล้วจะเกิด hang ค้างหรืออะไรอันนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนดีไซน์ผมบอกได้เลยครับว่า ดีไซน์ของเจ้าตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ครับ ฝาด้านหลังจะดูเรียบๆ ดูเป็นสายทำงาน ดู look แบบพรีเมียมดูดีนะครับ แล้วก็ตัววัสดุเนี่ยครับจะเป็นแบบแมกนีเซียมอลลอยนะครับทำให้เวลาที่ตกกระแทกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะไม่แตกเต็มที่ก็จะมีรอยบุบนะครับ แล้วก็รอยขีดข่วนอะไรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นได้ยากมากๆนะครับ ตรงกลางตรงนี้มีโลโก้ เอ็ม เอส ไอ นะครับที่ดูเรียบๆ ดูเท่ๆดีเนาะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวความสวยงาม ในส่วนของตัวหน้าจอบอกไปแล้วนะครับว่ามันคือ Mini LED แต่สเปคของจอเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สาม สเปคด้วยกัน แต่ว่าตัวที่นำเข้ามาขายในไทยนะครับจะเป็นตัว Mini LED แบบ สิบหก นิ้ว อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วก็เป็นหน้าจอแบบ สิบหก ต่อ สิบ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือความละเอียดของหน้าจอครับ ตัวนี้เป็น สี่เค และไม่ใช่ สี่เค ธรรมดา พอมันเป็น สิบหก ต่อ สิบ มันก็จะเป็นเหมือนกับ สี่เค plus ละกันนะครับ ก็คือ สามพันแปดร้อยสี่สิบคูณสองพันสี่ร้อย ก็ได้ความละเอียดมุมสูงขึ้นมาอีกนิดนึง ก็เรียกได้ว่าให้มาจัดเต็มนะครับ และในส่วนด้านบนตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวกล้องเว็บแคมนะครับที่เป็นแบบ ไอ อาร์ Camera นะครับ เป็นกล้องแบบ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็เขามีฟังก์ชันพิเศษก็คือตัว noise reduction แบบ ทรี ดี นะครับ ก็คือตัวกล้องเนี่ยมันสามารถช่วยลบ noise ลด noise อะไรต่างๆ ได้มากยิ่งขึ้น ถามว่าเจ๋งขนาดไหน เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ก็ลืมบอกไอ้ตัวตรงนี้มันมี private shutter ด้วย คุณสามารถเลื่อนเปิดเลื่อนปิดเพื่อป้องกันการแบบคอมพิวเตอร์คุณโดนแฮ็กก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีภาพของเราหลุดออกไปนะครับ ซึ่งถามว่าตัวกล้องมันชัดขนาดไหนนะครับ ก็ตอนนี้คุณลองดูภาพเอาละกันนะครับ ภาพนี่คือชัดมากแล้วข้างหลังตรงนี้เนี่ยมันเป็นการเบลอด้วยนะครับ ซึ่งตัวเบลอตัวนี้เนี่ยมันใช้ เอ ไอ ของตัว ซี พี ยู นะครับที่มันเป็นตัวชิป เอ็น พี ยู บนตัว Ryzen เก้า HX สามเจ็ดศูนย์ ตัวนี้เนี่ยแหละครับในการเบลอทำให้ตัว ซี พี ยู เนี่ยมันไม่ทำงานหนักจนเกินไปและการเบลอเนี่ยมันเบลอเนียนมากนะครับสมมุติผมอยากจะหยิบ prop ตัวนี้ขึ้นมานะครับและอยากให้ดู Product นี่เราสามารถให้มันดูอะไรต่างๆได้นะครับผมดึงกลับมาให้หน้าผมชัดเหมือนเดิมนะครับหรือผมจะถอย นะครับเห็นไหมมีการเหมือนกับเล่นซีนด้วย สามารถซูม auto ต่างๆ ได้ เพราะมันมี เอ ไอ ในการจัดการนะครับผม ทีนี้ถามว่าเครื่องนี้มีอะไรน่าสนใจอีกนะครับ อย่างแรกเลยครับ ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ก็ใช้ของทาง Steel Series นะครับ แล้วก็พอเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานเนี่ย กับหน้าจอที่เป็น สิบหก นิ้ว เขาก็ยังคงมีในส่วนของตัว numpad มาให้ แต่ว่า numpad เนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะ เป็น numpad ไซส์เล็ก ๆ แต่ว่าสามารถกดอะไรต่างๆ ได้มากมาย ในส่วนของตัวคีย์ลัดครับ ยังคงมีมาให้ ไม่ว่าจะเป็นในการเปิด crosshair ตัวเป้าหน้าจอนะครับ คุณสามารถเปิดเพื่อเวลาแบบอยากจะเล่นเกม คุณก็เล่นได้นะครับ หรือจะเป็นการแบบเวลาคุณ render งานหนักๆ อยากจะเร่งพัดลมกดปุ๊บทีเดียว ได้ยินเสียงพัดลมเลย อันนี้ก็จะเป็นตัว เอ็ม เอส ไอ Boost นะครับ เพื่อให้ไล่ลมร้อนความร้อนออกไปอย่างรวดเร็ว อยากจะกดปิดก็ปิดอย่างนี้ได้นะครับ หรือจะใช้งานในส่วนของตัว Copilot แน่นอนเครื่องนี้มันเป็นตัว เอ ไอ Plus นะครับ Copilot ก็มีปุ่มมาให้ที่ตัวคีย์บอร์ดตัวนี้คุณสามารถกดแล้วก็เรียกใช้งานตัว Copilot ขึ้นมาได้นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างสะดวกมากนะครับ ใครที่แบบต้องการใช้งาน เอ ไอ อะไรต่างๆ เขามีรองรับมาให้หมดแล้วนะครับ แล้วอีกหนึ่งสิ่งก็คือ พอมันเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานนะครับ ความปลอดภัยเนี่ยต้องเป็นหลัก การที่เราใช้ในส่วนของตัวรหัสผ่านเนี่ย มันอาจจะมีการหลุดรั่วไหลได้ใช่ไหมครับ สิ่งที่มันป้องกันได้ดีมากกว่านั้นคือ ลายนิ้วมือของเราครับ เครื่องตัวนี้เขาก็เลยมีในส่วนของตัวสแกนลายนิ้วมือมาให้นะครับ คุณสามารถตั้งล็อกใช้ฟังก์ชัน Windows Hello อะไรต่างๆเนี่ยได้ครบทั้งหมดเลยนะครับ มีมาให้แล้วก็ในส่วนของตัวสติกเกอร์ตัวนี้จะมีการบอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอส ไอ เอ ไอ Engine นะครับ ตัว เอ็น พี ยู นะครับ ตัว Mux Switch เฮ้ย ไม่น่าเชื่อโน้ตบุ๊กสายทำงานใส่ Mux Switch มาให้ Mux Switch ตัวนี้คือสวิตช์ไว้สำหรับสลับการ์ดจอแยกนะทำให้การ์ดจอแยกเนี่ยทำงานได้ประสิทธิภาพดีขึ้น สามถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวแชสซีตัวนี้ที่เป็นแมกนีเซียมอลลอยนะครับ Cooler Boost ไฟ ตัวที่ผมลองเร่งพัดลมให้ดู แล้วก็ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ เครื่องนี้แบตอึดมากครับ เดี๋ยวตอนที่เราแกะไปดูคุณจะเห็นเลขตรงๆว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้า วัตต์อาวนะครับ แล้วแน่นอนผมมีเอาเครื่องนี้นะครับไปวางทดสอบโดยการเปิดคลิปดู YouTube เชื่อมต่อสัญญาณ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ปรับแสงหน้าจอเนี่ยเป็นความสว่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปรับความดังของตัวเสียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วผมก็ลองตั้งกล้อง Time Lapse เครื่องตัวนี้ครับสามารถใช้งานแบบจริงๆ สอง ชั่วโมง สี่สิบสี่ นาที กับสเปคที่เป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ อันนี้ถือว่าแรงมากนะ แต่ถ้าสมมุติคุณใช้งานจริงไม่ได้เปิดเสียง แล้วไม่ได้ปรับแสงหน้าจอให้สว่างเท่านี้ สาม ชั่วโมงกว่า ผมว่ามีให้เห็นแน่นอนนะครับผมเอออันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ setting การตั้งค่าต่างๆ และต่อมาครับในเรื่องของการเชื่อมต่อตัวนี้เนี่ยเขารองรับตัว Wi-Fi เจ็ด เต็มรูปแบบนะ Bluetooth ห้าจุดสี่ ใช้งานได้ทั้งหมดเลย แล้วก็พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มีมาให้นะครับ ด้านข้างตรงนี้มีสติกเกอร์ Ryzen เอ ไอ เก้า เอช เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวสติกเกอร์ที่เป็น GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ ซึ่งถ้าเราลองดูดีๆเนี่ยมันจะมีคำว่า Studio อยู่นะครับ สามารถรองรับในการลงไดรเวอร์ตัว NVIDIA Studio เพื่อเอาไว้ทำงานตัดต่อเพื่อต้องการความเสถียรได้ แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวาตรงนี้มีลำโพงมาให้ด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองแกะดูฝาหลังด้านในกันดีกว่าว่ามันมีอะไรเจ๋งเป้งบ้าง แต่ผมบอกเลยนะ เครื่องนี้เดิมๆนะครับ แรมก็ปาไป สามสิบสอง กิก bus เจ็ดพันห้าร้อย เอส เอส ดี ก็ สอง เทแล้ว มันจะแกะอัปเกรดอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ แกะออกมาเรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือด้านในของเจ้าเครื่อง เอ็ม เอส ไอ ตัวนี้ อย่างแรกเลยสิ่งที่ผมเห็นนะครับก็คือ heat pipe ที่มีมาให้แบบเรียงรายเลยนะครับ เส้นด้านบน หนึ่ง เส้น สอง เส้น สาม เส้น สี่ เส้น ห้า เส้นด้วยกันนะครับ มีพัดลมทั้งหมด สอง ตัวนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนตัว เอ็ม ดอท ทู ที่ผมบอกไปเนาะสองเทหนึ่งตัว แล้วก็สามารถอัปเกรดได้อีก หนึ่ง ช่องด้วยกันนะครับ ในส่วนของตัวแรมนะครับ อันนี้ผมมองไม่เห็นสล็อตนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นตัวแรม on board เลย และที่เขาเขียนว่า up to หกสิบสี่ กิก น่าจะเป็นสเปคที่เหมือนกับ เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเอาเข้ามาขายนะครับ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะมีใส่แรมทางด้านหลังหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่น่ามีนะครับ ก็คือไม่สามารถอัปเกรดแรมได้นั่นเอง ในส่วนของตัวแบตเตอรี่อย่างที่แจ้งไปนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า วัตต์อาวก็ใส่เป็นแบตมิลลิแอมที่ใหญ่ที่สุดที่เขายอมให้ขึ้นสายการบินได้นั่นเองนะ ก็ภายในประมาณนี้เรียกได้ว่าจัดเต็มมาก ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันดูดีกว่าว่า ความร้อนความแรงมันจะเป็นยังไงไป test กันเลยครับก็เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเจ้า เอ็ม เอส ไอ ตัวนี้กันนะครับ อย่างแรกเลย ซี พี ยู ครับ ตัวนี้คือ ซี พี ยู ตัวแรงที่สุดในยุคนี้ที่น่าสนใจมาก ๆ เพราะว่าทั้งแรงและมันประหยัดไฟนะครับ ตัวนี้คือ Ryzen เอ ไอ เก้า เอช เอ็กซ์ สามเจ็ดศูนย์ นะครับ Max ที ดี พี เขาเนี่ย ห้าสิบสี่ วัตต์เท่านั้นนะครับ เป็นเทคโนโลยีการผลิตแบบ สี่ นาโน ซึ่ง ซี พี ยู ตัวนี้มันไม่ได้ สี่ P core แปด E core แต่ว่าโปรแกรมเนี่ยมันอ่านยังคง bug อยู่นะครับ มันเป็น ซี พี ยู แบบ สิบสอง core ยี่สิบสี่ thread เนี่ยแหละครับ แต่ว่าโครงสร้างของแต่ละ core เนี่ยมันจะแตกต่างกัน มันก็คือมีโครงสร้างชุดหนึ่งที่เป็น สี่ core กับ แปด core นะครับ แต่ว่ามันจะเป็น performance core ทั้งหมดเลยทั้ง สิบสอง core ยี่สิบสี่ thread นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวความแรงของ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับ ก็ boost ไปได้แบบเกือบ ห้า gig ได้แบบสบายๆ นี่คือการใช้งานจริงๆนะ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอตัวนี้เนี่ยเขามีทั้งการ์ดจอ on ซี พี ยู แล้วก็การ์ดจอแยก การ์ดจอ on ซี พี ยู จะเป็นตัว แปดเก้าศูนย์ เอ็ม ซึ่งการ์ด on ซี พี ยู ก็โคตรแรงอยู่แล้ว ถ้าสมมุติคุณใช้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้อยากจะประหยัดแบต คุณแค่สับไปการ์ดจอ on ซี พี ยู ก็จะแบตได้อยู่ได้นานๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเมนบอร์ดเครื่องนี้ครับ เป็น PCIe สี่จุดศูนย์ ครับ RAM ดี ดี อาร์ ห้า สามสิบสอง กิกนะครับ แล้วก็ได้ในส่วนของตัวการ์ดจอแยกอีกนะครับ ที่เป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ซึ่งการ์ดจอแยกตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจตรงที่ เอ็ม เอส ไอ รอบนี้ไม่กักนะครับเขาให้มาแบบเต็มๆอ่ะก็คือ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ที่ให้ค่า ที จี พี แบบ หนึ่งร้อยห้า วัตต์ ถามว่า เฮ้ยทำไมไม่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์ล่ะพี่ หนึ่งร้อยห้า วัตต์มันจะแรงเหรอ การ์ดจอในโน้ตบุ๊กเนี่ย ขอให้เกิน หนึ่งร้อย วัตต์ ความแรงแทบจะไม่หนีห่างกันแล้ว แต่ถ้าสมมติจำนวนวัตต์เนี่ยต่ำกว่า หนึ่งร้อย วัตต์ ผมบอกได้เลยครับว่าความแรงมันจะ drop หายไปค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งตัวนี้ให้ ที จี พี มา หนึ่งร้อยห้า วัตต์ แรงเหลือๆในการใช้งาน ลืมบอกไป ซี พี ยู ตัวนี้เขามีตัว เอ็น พี ยู ด้วยนะครับ ที่เป็นตัว เอ ไอ เนาะตามชื่อรุ่นเลย ในเรื่องของความแรงครับ Single Thread ตัวนี้ได้ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบหก แต้ม Multi Thread เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าพันสามร้อยห้าสิบสาม แต้มนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว เอส เอส ดี เครื่องนี้ความจุ สอง เทราไบต์นะครับ ค่า read ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบเก้า ค่า write อยู่ที่ ห้าพันหกร้อยสามสิบหก นะครับ แล้วก็ Random สี่ เค เนี่ย เจ็ดสิบแปดจุดเก้าหก โอ้โห นี่คือ เอส เอส ดี ในโน้ตบุ๊กที่มาแบบค่อนข้างแรงเลยนะครับ อย่างที่เคยบอกเกิน เจ็ดสิบ นี่ถือว่าแรงมาก ๆสำหรับ Random สี่ เค นะครับ และในส่วนของตัว Cinebench สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ Multi Core เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แต้ม แล้วก็ Single Core อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แต้ม ในส่วนของตัวการ์ดจอนะตัวนี้จะได้ที่ เก้าพันสองร้อยแปดสิบ แต้ม ในส่วนของตัว Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม บ้างดีกว่าครับ Multi Core เนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด แต้มนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Single Core เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม แต้มด้วยกันครับ และในส่วนของตัวโปรแกรมอย่างการทำงานออกแบบดีไซน์ V-Ray ตัวนี้นะครับ ได้คะแนนถึง สองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบสาม แต้มด้วยกัน ว้าว ถือว่าเยอะเลยนะเนี่ย อันนี้ V-Ray ขนาดนี้นี่คุณเอาไปทำงานออกแบบ ทรี ดี ต่างๆ นี่สบายๆนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมเซอร์ไพรส์มากๆ คือคะแนนของ พี ซี Mark สิบ ครับ เครื่องนี้ได้ถึง เจ็ดพันเก้าร้อยสิบ แต้ม เรียกได้ว่าอีกนิดนึงจะถึง แปดพัน แต้มแล้วกับโน้ตบุ๊กที่ใช้การ์ดจอแค่ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ อ่ะ นี่แบบ เจ็ดพันเก้าร้อย นี่ถือว่าแรงมากสำหรับโน้ตบุ๊กสายประมาณนี้ สเปคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัว ทรี ดี Mark Fire Strike ครับ ได้คะแนนที่ สองหมื่นหกพันสอง แต้มด้วยกัน Time Spy จะได้ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหก แต้ม Port Royal นะครับจะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยสี่สิบหก แต้ม Speedway อยู่ที่ สองพันเก้าร้ ร้อยสามสิบสี่ แต้ม Steel Nomad ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบหก แต้ม และในส่วนของตัว ซี พี ยู Profile นะครับ Max Thread ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบหก แต้ม แล้วก็หนึ่ง Thread เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า แต้ม เรียกว่า ซี พี ยู เขาค่อนข้างแรงครับซึ่งถ้าสมมติเรามาลองดูกันอย่างคะแนน Geekbench หก เนี่ย เราจะเห็นเลยว่าคะแนน Single Core ตัวนี้เกือบ สามพัน แต้มเลยนะครับ อันนี้ถือว่าสูงมากนะ แล้วก็ Multi Core เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า แต้ม เอาเป็นว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว เครื่องระดับนี้เดี๋ยวเรามาลองตัดคลิป โฟร์ เค กันดูดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างปะ ลองมาดูในเรื่องการตัดต่อกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็สามารถตัดต่อได้แบบสบายๆ ในเรื่องของการ preview อันนี้ผมบอกตรงว่าประสิทธิภาพมาจากตัว ซี พี ยู ตัว Ryzen เก้า เอช เอ็กซ์ ตัวใหม่เลยนะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊กที่ผมใช้งานประจำผมก็เปลี่ยนมาใช้โน้ตบุ๊กที่เป็น ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี แล้ว แล้วก็รู้สึก love แล้วก็ happy มากๆ การใช้งานนี่คือแบบตอบโจทย์อะคือแบบคุณจะลากไปมาตรงไหนคุณวางปุ๊บแล้วคุณกด play อะมันจะมาได้แบบค่อนข้าง real time แบบทันทีนะ เพราะว่าตัว ซี พี ยู เขาจะมีตัว เอ็น พี ยู คอยจัดการเรื่องของลำดับคำสั่งตัวนี้ด้วย อันนี้ถือว่าออกแบบมาค่อนข้างดีนะครับ ทีนี้เรามาลองดูในเรื่องของการ render กันดีกว่าว่ามันสามารถ render คลิป โฟร์ เค ความยาวประมาณ สิบสองถึงสิบสาม นาทีได้ระดับไหนนะครับ อันนี้ก็ตั้ง Match Source เอช สองหกสี่ ไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราลอง Export กันดู ผมเชื่อได้ว่าใช้เวลาเนี่ยน่าจะแค่ประมาณชั่วโมงเดียวเท่านั้นครับ ก็เดี๋ยวรอดู Optimize เวลาสักครู่หนึ่งครับ โอเคครับ ผ่านมาประมาณ สองเปอร์เซ็นต์นิดหน่อยแล้วนะครับ ตัวนี้เวลาเริ่มนิ่งแล้ว ใช้เวลาในการ render คลิปตัวนี้นะครับประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง สิบ นาทีเท่านั้น ก็เรียกได้ว่าตัดต่อคลิป โฟร์ เค จริงจังได้แบบสบายๆ ทีนี้ในเรื่องของการเล่นเกมเล่นได้ขนาดไหน เดี๋ยวเราไปลอง test กันดูครับไป เรามาลองดูกันดีกว่าว่าเกม Call of Duty Black Ops หก เกมนี้เนี่ยจะไหวหรือเปล่านะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมกังวลใจเลยคืออะไรรู้ป่ะ ความละเอียดหน้าจอครับ เพราะว่าความละเอียดหน้าจอตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปเนาะ มันเป็นความละเอียดแบบ สี่ เค plus เลยก็ว่าได้คือ สามพันแปดร้อยสี่สิบคูณสองพันสี่ร้อย ปกติเนี่ยหน้าจอ สี่ เค มันก็จะเป็น สามพันแปดร้อยสี่สิบคูณสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ ใช่ไหมครับ หรือว่า สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นี่แหละ แต่เนื่องจากหน้าจอตัวนี้มันเป็นอัตราส่วนแบบ สิบหกต่อสิบ มันก็เลยมีความละเอียดที่สูงกว่า สี่ เค โดยปกติทั่วไปนะครับ แล้วก็อัตรา refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เข้าไปอีกก็ลองดูครับว่าผมแบบเล่นเกมระดับ Triple A ลองปรับแบบภาพสวยๆ ขนาดนี้มันจะไหวหรือเปล่านะครับ ซึ่งกราฟิก preset ตรงนี้เราจะไม่ set Extreme เนื่องจากว่าตัวแรมของการ์ดเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับ เกมมันไม่ recommend ก็เกม recommend แค่ Ultra เราก็เลยจะปรับเป็น Ultra ไว้นะครับ แล้วก็ Upscale ตัวนี้ ดี แอล เอส เอส เปิดเป็น Quality Frame Gen มีเปิดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับสำหรับการใช้งานในการเล่นเกมระดับนี้ เดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าเกิดไม่ไหว เราจะลองกลับให้มันเป็นแบบ สอง เค หรือ Full เอช ดี แล้วเรามาลอง test กันดู ก็ตอนนี้ลองแบบ สี่ เค ดูครับ เปิดมานะครับ frame rate จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เฟรมด้วยกันนะครับ ก็เรียกว่าไม่ได้เยอะเลยสำหรับ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เล่น โฟร์ เค และมันเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ โน้ตบุ๊กเนี่ย ผมเข้าใจได้นะ ได้ สี่สิบ กว่าเฟรม ห้าสิบ เฟรมนี่ถือว่าเล่นได้แบบ ตกใจแล้วอะเพราะอย่างที่บอกอะเอ้ย สี่ เค มันเป็นไปได้ยากในการเล่นเกมมากๆนะครับ ก็เอางี้ เดี๋ยวผมจะข้ามการทดสอบตรงนี้ไปดูผลสรุปเลยว่า สี่ เค ได้กี่เฟรม Average Frame นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหก เฟรม ซึ่งผมบอกตรงๆว่าถ้าเล่นเกมระดับเนี้ย มันจะแบบรู้สึกหงุดหงิดไม่ค่อยไม่ค่อยน่าอภิรมย์ในการเล่นเกมนะครับ ผมแนะนำว่าเฮ้ยถ้าสมมติคุณอยากจะเล่นเกมระดับ Triple A เนี่ยตั้งค่าให้มันดูแบบดูความเป็นจริงนิดนึงก็ได้นะครับ อาจจะไม่ต้อง โฟร์ เค หรอก เราอาจจะเล่นแบบระดับ สอง เค ก็ได้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบคูณ หนึ่งพันหกร้อย ผมเชื่อได้ว่าเล่นในความละเอียดระดับเนี้ย อันเนี้ยเล่นได้แบบสบายๆแน่นอนนะครับ เพราะว่า สอง เค ไป สี่ เค นี่มันแตกต่างกันเยอะนะครับ อันเนี้ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเข้าไปแล้ว เดี๋ยวผมลอง benchmark ให้ดูครับว่าถ้าเกิดเป็น สอง เค เนี่ยมันจะเป็นยังไงปะ เนี่ยครับความละเอียดแบบ สอง เค นะครับ คุณจะสามารถเล่นได้แบบสบายๆเลย อันนี้คือ setting ผมตั้งค่าเหมือนเดิมหมดนะครับ แต่ว่าลดความละเอียดจาก สี่ เค เหลืออยู่ สอง เค นะครับ สบายๆ เออ เป็นไง บอกแล้วว่าชิวๆเลยนะครับ มันยังสามารถเล่นเกมได้ แล้วก็ในเรื่องของความร้อนครับ ตัว จี พี ยู หรือว่าตัวการ์ดเนี่ย หกสิบแปด องศาถึง เจ็ดสิบ องศาเท่านั้นนะครับ ในเรื่องของความร้อน ซี พี ยู อันนี้ตัว เอ็ม เอส ไอ Afterburner มันยังเปิดดูไม่ได้นะครับ แต่ว่าความร้อน ซี พี ยู ไม่ได้หนีห่างกับตัวการ์ดจอมากมายสักเท่าไหร่นะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมบอกเนี่ย ถ้าลองสังเกตดูผมเคยรีวิวพวกโน้ตบุ๊กที่สเปคสูงๆ ที่ ที จี พี เยอะๆ ที จี พี เยอะๆอะวัตต์ตัวนี้มันก็วิ่งได้ไม่สุดนะครับ ตัวนี้ก็วิ่งได้เฉียดประมาณ หนึ่งร้อย ที จี พี ซึ่งตัวนี้เคลมไว้ที่ หนึ่งร้อยห้า ดังนั้นมันดึงได้เต็มประสิทธิภาพของ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ บนโน้ตบุ๊กได้อยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนี่ครับ เรามาลองดูสรุปเฟรมของเกมตัวนี้กันนี่ ตัดจบพอดีเป๊ะ น่าจะ แปดสิบ กว่าเฟรม เล่นได้แบบสบายๆเนี่ยครับ แปดสิบห้า เฟรม แค่ลดความละเอียดลงมาเหลือ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย คุณก็จะเล่นเกมระดับ Triple A ใหม่ๆ ได้แบบสบายๆ ก็เดี๋ยวต่อไปนี้เกมอื่นๆ ผมขอ test เป็นแบบ สอง เค เท่านี้ละกันนะครับ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าโน้ตบุ๊กมันได้อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับไป โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกับเกม Wukong กันนะครับผม อันนี้ก็เป็นเกมระดับ Triple A อีกหนึ่งเกมนะครับ อันนี้เราตั้ง display นะครับไว้ที่ สอง เค เลย สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันหกร้อย นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกราฟิกตัวนี้เนี่ย เราจะ setting เป็น ดี แอล เอส เอส on ไว้นะครับ Frame Gen เราก็เปิดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Full Ray Tracing ตัวนี้ setting เป็นแบบ Very High นะครับ ในส่วนของตัวกราฟิก preset เราขอปรับเป็น High พอ อันนี้เราไม่ได้เล่น Very High หรือว่า Cinematic นะครับ ก็ผมเล่าเท่าที่ผมลองมาเนี่ย High ถ้าเปิด Full Ray Tracing เนี่ย มันจะเล่นได้แบบสบายๆเลย แต่ถ้าสมมติคุณอยากจะเล่นได้สูงมากกว่านี้ ก็ไปปิด Full Ray Tracing ออก มันถึงจะได้เฟรม ก็เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปลอง test แล้วไปดูกันครับว่าได้กี่เฟรมครับผมปะ นี่ครับ เปิดมานะครับ frame rate ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า เฟรมนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นการเปิด Ray Tracing นะครับ แต่ถ้าสมมุติคุณบอกว่าคุณอยากจะได้ frame rate ที่สูงกว่านี้ แต่ว่าขอภาพสวยเหมือนอย่างนี้ได้ไหม อันเนี้ยคุณสามารถปิด Ray Tracing ได้นะครับ การตกแสงของกระทบเงาอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะ drop หายไป แต่ว่า frame rate เนี่ยมันจะกลายเป็นช่วงประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเฟรมเลยนะครับ แต่ถ้าสมมติคุณต้องการภาพสวยอย่างนี้ ปรับ สอง เค แล้วก็เล่นแบบอย่างเงี้ยครับ ก็ได้อยู่ที่ สี่สิบ กว่าเฟรม ห้าสิบ เฟรม ซึ่งแค่นี้ผมมองว่าก็เล่นได้ในระดับหนึ่งแล้วนะ แต่ถ้าอยากจะลื่นที่สุดสำหรับเกม Wukong เนี่ยผมมองว่า Full เอช ดี เนี่ยตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าจะได้กี่เฟรมกันครับไปสรุป frame rate ตัวนี้นะครับก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ด เฟรมด้วยกันนะครับกับการเล่นแบบ สอง เค ของ Wukong ครับผม เรามาลองดูกับเกม Forza Horizon ไฟว์ กันนะครับ ตัวนี้เราจะปรับ Resolution เป็น สอง เค plus เหมือนเดิมนะ สองพันห้าร้อยหกสิบคูณหนึ่งพันหกร้อย เพราะว่าเป็นหน้าจอแบบ สิบหก ต่อ สิบ นะครับ แล้วก็ ดี แอล เอส เอส เปิดนะครับ Frame Gen เปิดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Reflex Low Latency On บวก Boost ไว้นะครับ อ่าก็เซฟเลย แล้วก็ในส่วนของตัวกราฟิก เกมนี้เราจะปรับเป็นแบบ Extreme เพราะเกมนี้ค่อนข้าง Optimize มาดี เล่นได้น่าจะลื่นสบายๆ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะได้กี่เฟรมครับ เปิดมานะครับ frame rate ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เฟรมบวกลบนะครับ ก็อาจจะมี สามสิบเจ็ด สามสิบหก สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ประมาณนี้นะครับ ช่วงต้นคลิป ช่วงต้นเขาเรียกว่าต้น benchmark เนี่ย มันจะค่อนข้างกินสเปคนะ แต่พอไหลไปสักพักหนึ่งอ่ะเนี่ย frame rate ก็จะค่อยๆไหลเพิ่มขึ้นมาประมาณเกือบๆ ห้าสิบ เฟรมนะครับ ถามว่าเล่นได้ไหม อันนี้ก็เล่นได้แบบสบายๆเลยสำหรับเกม Forza Horizon ไฟว์ แต่ถ้าอยากจะเล่นให้ลื่นมากกว่านี้ อาจจะลองลดกราฟิกจากระดับ Extreme ลงมาเป็น Ultra สักหนึ่งระดับอันเนี้ยก็จะสามารถเล่นได้แบบสบายๆแล้วนะครับ ในส่วนตัว ซี พี ยู รันอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อุณหภูมิการ์ดก็ หกสิบสาม องศาเท่านั้นนะครับ ก็เย็นใช้คำพูดว่าเย็นแบบเล่นได้สบายๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองดูสรุป frame rate กันดีกว่าว่าจบที่เท่าไหร่ครับป่ะ Average Frame นะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด frame rate ด้วยกันเรียกได้ว่าเหลือๆจริงเครื่องนี้กับ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ บวกกับตัว Ryzen เก้า เอช เอ็กซ์ สามเจ็ดศูนย์ ครับผม
Alone in a crowded room.
Got a monster inside of me. You better watch out if your enemy's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows me. He gets
I'm off of the meds and it might get hideous. Why so?
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว MSI A สิบหก AI Plus ตัวนี้นะครับผมมองว่าเฮ้ยมันเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานที่ตอบโจทย์สำหรับคนต้องการสเปคโหดๆสเปคแรงๆการระบายความร้อนที่ดีทำงานหนักๆ ต่อจอแยกได้ อันเนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์ได้ทุกอย่างเลยนะครับและที่สำคัญเลยผมชอบตรงน้ำหนักเขา สองจุดหนึ่ง กิโลกับสเปคขนาดนี้ผมถือว่ามันไม่หนักนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้า วัตต์อาวคือคุณเอาไปใช้งานได้เต็มที่อ่ะและถ้าสมมติเกิดแบตมันหมดคุณชาร์จแป๊บเดียวแบตเข้าอย่างรวดเร็วมีระบบ fast charge อยู่นะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างชอบเลยก็คือตัวลำโพงเสียงเครื่องนี้ไม่ธรรมดาเสียงตัวนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับแถมอนาคตคุณยังอัปเกรดได้ เอ็ม ดอท ทู เงี้ยให้มาเยอะแล้วไม่พอคุณยังสามารถใส่อัปเกรดเข้าไปได้อีก ถ้าสมมติว่าไปเล่นเกมอ่ะอันนี้อาจจะต้องลด สอง เค นิดนึงหรือ Full เอช ดี แต่เวลาคุณทำงานอ่ะจอ สี่ เค มันมีประโยชน์ตรงพื้นที่ในการทำงานมันมากยิ่งขึ้น ก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกัน ผมว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี ส่วนราคานะครับอยู่ที่ เก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าคุณบอกว่า เฮ้ย อยากได้แรงๆอย่างนี้ แต่การ์ดจอเราไม่ได้ใช้งานหนัก เราไม่ได้เล่นเกม เราอยากลดสเปคการ์ดจอ จริงๆเขามีอีกหนึ่งเวอร์ชันขายนะครับ ที่เป็นตัว อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ตัวนั้นเนี่ย ราคาจะย่อมเยาวมากกว่านี้อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาท คุณก็ไปลองเลือกซื้อกันดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ